สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทีเซอร์ The White Lotus ซีซั่นสาม ที่ลิซ่าเป็นนักแสดงหลักของซีซั่นนี้ออนแอร์ ก็ทำให้กลายเป็นกระแสอย่างมากมายในสื่อโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะเวลาซีนไหนที่ลิซ่าปรากฏตัว ชาวเน็ตจะสนอกสนใจเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆ และทันทีที่ทีเซอร์ที่สองของซีรีส์เรื่องนี้ถูกปล่อยออกมา นอกจากความน่าติดตามของน้องมุกที่มีทั้งการรำไทยอย่างอ่อนช้อยงดงาม หรือแม้แต่กระทั่งการขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานของน้องมุก ก็ยังเป็นที่ถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดียด้วยเช่นกัน แต่แต่แต่นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ชาวเน็ตยังโฟกัสผิดจุด เพราะดันไปสงสัยน้องมุกว่ามีการอัพไซส์เพิ่มขึ้นหรือไม่ หลังจากที่ในซีนซีรีส์ The White Lotus Season สาม ที่เราได้เห็นน้องมุกใส่ชุดเดรสสายเดี่ยว จนทำให้เห็นถึงความเซ็กซี่เบาๆของน้องมุกในซีรีส์ ชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะได้แสดงความคิดเห็นว่าเคยทักตั้งแต่งาน Victoria's Secret และว่าน้องน่าจะไปอัพไซส์มา จนผ่านไปแต่ละงานแต่ละรูปจนรูปนี้ออกมา นี่ว่าใช่แหละ แต่อาจจะทำมาให้พอดีใส่เสื้อผ้าสวย พักฟื้นไม่นาน ในขณะที่โพสต์นี้นะคะได้ถูกโพสต์ขึ้นบนโซเชียลมีเดีย ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องมุกจะอัพไซส์มา เพราะถ้าได้ติดตามงานของลิซ่าจริงๆ จะรู้ดีว่าเธอมีผลงานอย่างต่อเนื่อง และอยู่ภายใต้แสงสปอตไลท์ของสื่อมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นแทบจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย ที่เธอจะมีเวลาไปทำ เพราะถ้าทำจริงๆ ย่อมต้องมีการพักฟื้นสักระยะ แต่เท่าที่เราได้เห็นผลงานของลิซ่า เธอมีผลงานต่อเนื่องแบบรัวๆ ทั้งงานทางด้านงานแสดง งานทางด้านดนตรี รวมไปถึงการเข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วแบบนี้เธอจะเอาเวลาที่ไหนไปทำ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวเน็ตยังให้ข้อสังเกตว่า ถ้าย้อนดูสรีระร่างกายของลิซ่า เธอเป็นคนที่มีสรีระร่างกายสวยงามอยู่แล้ว เพราะเธอเป็นคนที่มีวินัยในเรื่องการเฟิร์มหุ่นมากๆ ถ้าลองเทียบดูรูปสมัยก่อนกับปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าสรีระร่างกายของลิซ่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นเอวเอยสะโพกเอยที่ได้รับการดูแลอย่างดี ลิซ่าปั้นหุ่นได้อย่าง perfect ซึ่งสรีระร่างกายทุกอย่างเป็นของดั้งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเสริมเติมแต่ง ก็เหมือนกับช่วงหนึ่งที่เธอโดน anti fake news เรื่องการใส่กางเกงเสริมสะโพก ทำให้เธอดูมีสะโพกที่สวยงาม หรือแม้แต่กระทั่งข่าว fake news ว่าเธอลงทุนถึงขนาดฉีดสะโพกมาก็ตาม ซึ่งข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่สิ่งที่แฟนๆของลิซ่าเห็นอย่างชัดเจน นั่นคือเธอมีวินัยในการออกกำลังกาย และรักษาหุ่นของเธอ เพราะฉะนั้นแฟนๆของลิซ่าจะไม่คิดว่าเธอไป up size มาอย่างแน่นอน คิดว่าการที่เธอมีหน้าอกเพิ่มขึ้น เกิดจากวินัยในการออกกำลังกายของเธอล้วนๆ แล้วพอแอดอ่านความคิดเห็นต่างๆนะคะ ก็ได้รับรู้ว่ามีชาวเน็ตให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว พร้อมออกมาแชร์ความคิดเห็นต่างๆมากมาย ในมุมมองของผู้หญิงที่ไม่จำเป็นต้องไปเจ็บตัวเสมอไป ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่บอกว่าหน้าอกเป็นอวัยวะที่โกยให้ดูมีเยอะ หรือต้องการกดให้ดูแบนได้นะคะ ขึ้นอยู่กับบราที่คุณเลือกใช้ เผื่อใครยังไม่รู้ และผู้หญิงส่วนมากจะรู้ดีว่าเราสามารถโกยมันขึ้นมาได้ จนทำให้มีเวลาที่เราสวมใส่เสื้อผ้า อีกอย่างช่วงนี้ลิซ่ามีหุ่นดีขึ้นมากๆ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนลิซ่าผอมกว่านี้ แต่ตอนนี้หุ่นของเธอสวยขึ้น ก็สวยขึ้นทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นสะโพกเอยเอวเอยหรือแม้แต่กระทั่งขาของเธอ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะทำให้หน้าอกของเธอเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะดูว่าเธอไม่ได้ลดน้ำหนักให้ผอมเพรียวอย่างเดียว ถ้าเราเห็นการใช้ชีวิตของลิซ่าที่เห็นผ่านสื่อ เธอก็ชื่นชอบในการรับประทานอาหาร และไม่ได้อดอาหารจนผอมแห้ง แต่เลือกที่จะรับประทานอาหารให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และออกกำลังกายเพื่อปั้นหุ่น สังเกตจากหน้าของน้องที่ในช่วงนี้มีแก้มเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ในมุมมองของแฟนๆลิซ่านะคะ ได้ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไป up size มา เพราะเป็นความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล ตั้งแต่น้องเปิดบริษัทของตัวเอง ก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องตลอด ถ้าทำจริงมันย่อมมีการพักฟื้น และต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ แต่นี่เราได้เห็นน้องแสดงบนเวทีมาแล้วกี่งาน แล้วแต่ละงานแดนซ์สะบัดขนาดนั้น แล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่คนไปเสริมมาจะทำอะไรแบบนี้ อย่าลืมว่าน้องเองแสดงคอนเสิร์ตมาแล้วตั้งกี่งาน นี่ยังไม่รวมงานแฟนมีตอีก ที่เธอทำการแสดงเต้นแบบจัดเต็ม แค่นี้ก็เพียงพอที่จะให้คิดได้แล้ว ว่าน้องไม่ได้ไปทำมาอย่างแน่นอน แล้วอยากจะบอกว่าหน้าอกเป็นแฟตนะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมันก็ขึ้นตามน้ำหนักจ้า อีกอย่างสมัยนี้วิวัฒนาการของบราสำหรับผู้หญิงมันไปไกลมาก รวมถึงเทคนิคการ shading ต่างๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บตัวเสมอไป และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นคือน้องไม่ใช่ไม่มีหน้าอก น้องมีมาตั้งแต่แรก สังเกตจากภาพเมื่อก่อน คือก็เป็นคนที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่แบนแบบไม่มีเลย อีกอย่างสำหรับคนที่เขาไปเสริมมาจริงๆ ใครจะเสริมเหมือนไม่เสริมขนาดนี้ ไม่มีใครเจ็บตัวแล้วเพิ่มมานิดๆหน่อยๆหรอก มันไม่คุ้ม มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าลิซ่าไม่ได้ไปทำมาอย่างแน่นอน และสำหรับในมุมมองความคิดของแอดนะคะเพื่อนๆ แอดว่ามองยังไงยังไงน้องก็ไม่ได้ไปเสริมมาอย่างแน่นอนนะคะทุกคน คืออย่างที่หลายๆความเห็นบอกเลย ว่าถ้าติดตามลิซ่ามาจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าเธอไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะหยุดพักยาวๆ เพราะเธอมีงานอยู่ตลอดเวลา แล้วด้วยความที่เธอเองเนี่ยเป็นสายแดนนะทุกคน คือการแสดงบนเวทีมันก็มีการเต้นหนักขนาดนั้น แอดว่ามันไม่สมเหตุสมผลจริงๆแหละ แล้วด้วยความที่ลิซ่าเนี่ยมีสรีระร่างกายที่สวยอยู่แล้ว ไม่ว่าเธอจะใส่อะไรก็สวย แล้วหุ่นของเธอเองก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะคะเพื่อนๆ คือสวยขึ้นสวยขึ้น ถ้าเทียบดูภาพบิกินี่เมื่อสองปีที่แล้ว กับภาพบิกินี่ปีนี้ ต้องบอกเลยว่าสรีระร่างกายของลิซ่าเมื่อสองปีที่แล้วที่เรียกว่าจึ้งแล้ว พอมาปีนี้โอ้ my god สวยกว่าครั้งก่อนอีกนะคะเพื่อนๆในขณะที่ซีรีส์ The White Lotus Season สาม เป็นซีรีส์ที่ถูกจับตามอง ตั้งแต่ยังไม่ออนแอร์ กับความปังที่ลิซ่าเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ จนเรียกได้ว่าเธอเป็นนักแสดงหลักที่มีอิทธิพล ส่งผลให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยดีขึ้น จากข้อมูลอย่างเป็นทางการพบว่าการจองที่พักในประเทศไทยในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสี่ แนวโน้มดังกล่าวแสดงให้เห็น นอกเหนือจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวของ White Lotus เมื่อปีที่แล้ว บริษัทผู้ให้บริการท่องเที่ยวระดับหรูหรา ได้รายงานว่าประเทศไทยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบแปดจุดสอง ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสาม และในปีนี้แค่ต้นปี ยังพบว่าการจองที่พักในประเทศไทย ล้วนเป็นสถานที่ที่ใกล้เคียงกับการถ่ายทำซีรีส์ The White Lotus Season สาม โดยคาดว่าผู้จองส่วนมากมาจากสหรัฐอเมริกา เนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างเหนียวแน่น และปฏิเสธไม่ได้ว่านักท่องเที่ยวส่วนมากต้องการตามรอยลิซ่า หนึ่งในนักแสดงหลักของซีรีส์ยอดนิยมเรื่องนี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าลิซ่าคือศิลปินคนดังผู้ทรงอิทธิพล ไม่ว่าเธอจะไปยังสถานที่ไหน ก็มักจะมีแฟนๆของเธอตามรอยเพื่อซึมซับบรรยากาศ ยังสถานที่แห่งนั้นเสมอ และแน่นอนว่าขณะซีรีส์ยังไม่ได้ออนแอร์ ยอดจองที่พักในประเทศไทยยังเพิ่มขึ้นขนาดนี้ คาดว่าหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ได้ออกอากาศ จะต้องมีนักท่องเที่ยวที่ต้องการตามรอยซีรีส์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นมากมายมหาศาลแน่นอน และคาดว่าในปีนี้ประเทศไทยจะเป็นอีกหนึ่งประเทศยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอย่างแน่นอน แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ